สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์ก่อนที่เราจะได้รับชมแมตช์แรกของสาวไทยในวันเสาร์ที่ สิบหก นี้ กับรายการที่เรารอคอยอย่างคัดโอลิมปิก คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องราวของ วี ที อาร์ จาก เอฟ ไอ วี บี ที่ได้มีการเปิดเผย วี ที อาร์ การคัดโอลิมปิกในปีนี้ที่กำลังจะถึงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าชัชชุอร โมกศรีดาวตบคนเก่งของทีมชาติไทยของเราได้เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ได้ถูก เอฟ ไอ วี บี คัดเลือกให้อยู่ใน วี ที อาร์ นี้ด้วยครับ ซึ่งนักกีฬาที่อยู่ใน วี ที อาร์ นี้ไม่ได้มีทุกคนครับ มีประมาณแค่หลักสิบคนเอง ซึ่งชัชชุอรก็เป็นตอนที่ชัชชุอรตบนั่นเองครับ ดูขลังทรงพลังสุดๆไปเลยครับ อย่างนี้ก็กาบียูกิก็ได้ถูกคัดเลือกให้อยู่ใน วี ที อาร์ นี้ด้วยครับ ช็อตนี้บุ๋มบิ๋มก็กำลังบอลอยู่นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ที่สาวไทยของเราได้อยู่ใน วี ที อาร์ ของ เอฟ ไอ วี บี นี้ด้วย แล้วก็ เอฟ ไอ วี บี ได้แท็กหาบุ๋มบิ๋ม แล้วก็นักกีฬาไม่ถึง สิบ คนครับ ที่ เอฟ ไอ วี บี ได้แท็ก ซึ่งสาวไทยของเราจะมีลงสนามนัดแรกในวันเสาร์ที่ สิบหก นี้แล้ว รอชมรอเชียร์ไปด้วยกันครับ เชื่อว่ารายการนี้มันแน่นอนจัดเต็มครับ